สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ดี เอ็ม ซี Guide ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี เอ็ม ซี หากจะกล่าวถึงศาสนสถานที่สำคัญของวัดแล้ว อุโบสถหรือโบสถ์นับเป็นสถานที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ หากผู้ใดได้มีส่วนในการร่วมสร้าง ย่อมได้อานิสงส์จะนับจะประมาณไม่ได้ ดังที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า ผู้ให้ที่อยู่อาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นอายุ วรรณะ สุขะ พละ และปฏิภาณ จึงนับเป็นบุญใหญ่เป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับพิธีผูกพัทธสีมาที่วัดหนองไผ่ล้อม อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี เรื่องราวความปลื้มปิติใจจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เราไปร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
วัดหนองไผ่ล้อม พุทธสถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ณตำบลนาดี อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยศรัทธาของนายเครื่องแคนเงิน และนางจงกลจงสกุล ต่อมาได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเป็นวัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พระสมุกมลกมลสุโภได้มาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส และในปัจจุบันพระมหาฉลองชัยคนุตตโมมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส เขตพุทธาวาสอันสถิตอุโบสถที่งดงาม ปัจจุบันได้แล้วเสร็จสมบูรณ์ เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้ใช้ทำสังฆกรรมตามพระธรรมวินัย โดยมีพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันจึงแล้วเสร็จ และเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ อุโบสถวัดหนองไผ่ล้อม ได้ประกอบพิธีปักเขตสีมาอุโบสถ โดยในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พิธีกรรมเริ่มด้วยพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานในพิธีคือคุณแม่กองเงินแซ่ลิ้ม และดอกเตอร์นราเศรษฐ์นาคภัทรพงศ์ พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยทยธรรม โดยผู้แทนนำกล่าว คือคุณมงคลจิราพัฒนกุล และคุณกอบเกียรติคุยสมใจ ผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิต คือคุณคณิตโตสงวนพันธ์ คณะเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยทยธรรม ต่อด้วยพิธีปิดแผ่นทองลูกนิมิตเป็นปฐมฤกษ์และโปรยรัตนชาติ ประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พร
ครั้งแรกในการที่มาอยู่ที่วัดหนองไผ่ล้อม ก็เริ่มจาก เป็นดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ หลวงพ่อของเรานะว่า สมัยที่บุกเบิกเขาแก้วเสด็จแล้วเราก็ มีสามเณรในการที่จะบวชเรียน เรายังไม่มีวัดที่จะสังกัด ก็เลย ท่านก็บอกว่าเรามีสามเณรเราควรที่จะมีวัดอยู่ใกล้ๆเพื่อจะเป็นฐานรองรับในการที่จะให้พระภิกษุสามเณรได้ สอบบาลีสอบนักธรรมได้ ชาวบ้านแล้วก็พระที่นี่ก็ไปอาราธนานิมนต์พระมาจากเขาแก้วเสด็จ ให้มา เป็นเจ้าวาด ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะแล้วก็ พอมาอยู่ที่วัดหนองไผ่ล้อมก็ เริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์ แล้วก็พัฒนาวัดต่างๆ สร้างศาสนสถาน แล้วก็ได้มาเริ่มสร้างอุโบสถ แห่งนี้นะหลังนี้ขึ้น อุโบสถหลังนี้เริ่มสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในช่วงต้นปี เริ่มก่อสร้าง ก็ใช้เวลาการก่อสร้างจนถึงปัจจุบันก็ประมาณหกปี นะ ก็ใกล้ที่จะแล้วเสร็จนะโดยดำริของพระเดชคุณหลวงพ่อจังหวัด และก็โยมแม่กองเงินนะท่านบอกว่า โบสถ์เราเนี่ย สร้างมาหลายปีแล้วควรที่จะบวชได้ท่านก็เลยไปปรึกษากับพระเดชคุณหลวงพ่อพระราชภัทรธาดาเจ้าคณะจังหวัด หลวงพ่อภัทรธาดาเจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรีท่านก็เลย นัดวันแล้วก็ บอกว่าวันที่ห้ากุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันดี นะก็ให้นิมนต์พระมาจำนวนสามร้อยรูป เพื่อให้มา ผูกพัทธสีมานะ ทักเขตสีมาอุโบสถเพื่อจะได้ทำสังฆกรรมได้ ในวันนี้ก็ ก็ขออนุโมทนาเนาะกับญาติโยมแล้วก็กับสาธุชนทุกท่านที่ได้มาร่วม ในการสร้างอุโบสถ แล้วก็ร่วมกันสถาปนาโบสถ์หลังนี้ให้ ได้ใช้ในการที่จะอุปสมบททั้ง โครงการทุกๆโครงการที่รองรับจากพระเดชคุณหลวงพ่อ แล้วก็โครงการบวชทุกเดือนของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ต่อไปนะโบสถ์หลังนี้ก็จะ บวชทุกเดือนแล้วก็จะมีบวช ของพระภิกษุนานาชาติก็จะมาใช้บวช เพื่อเป็นการรองรับ งานของพระเดชคุณหลวงพ่อแล้วก็ วัดสาขาแล้วก็ธุดงค์ทั้งหลายใน เขตปราจีนแล้วก็เขตใกล้ๆเคียง
แสงตะวันยามบ่ายกลับด้อยรังสีลงเมื่อเทียบกับดวงธรรมภายในของผู้มีบุญที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศเพื่อที่จะร่วมสถาปนาอุโบสถวัดหนองไผ่ล้อมแห่งนี้ให้เสร็จสมบูรณ์เพื่อใช้ในกิจการงานพระพุทธศาสนา เมื่อถึงเวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์พระเดชพระคุณพระราชภัทรธาดาเจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรีท่านประธานสงฆ์ได้เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีพร้อมด้วยเจ้าคณะพระสังฆาธิการและคณะสงฆ์จำนวนกว่าสามร้อยรูปได้เมตตานำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย คณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร จากนั้นคณะสงฆ์ได้ประกอบพิธีปักเขตสีมาและสวดสมมุติเขตสีมา ในลำดับสุดท้าย พระเดชพระคุณพระราชภัทรธาดา เจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรี ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และคณะสงฆ์ได้ให้พรเป็นภาษาบาลี และร่วมบันทึกภาพประวัติศาสตร์ คณะเจ้าภาพถวายปัจจัยไทยธรรม นี่คือโอกาสที่เกิดขึ้นได้ยาก นี่คือความฉลาดของบัณฑิตนักปราชญ์ที่ไม่ปล่อยวางในกิจธุระของพระพุทธศาสนา ดังนั้นจึงเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ความปลื้มปิติที่เกิดขึ้นในทุกๆอนุวินาทีของพิธีกรรม ก็จะถูกจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ชีวิตนักสร้างบารมีของทุกท่านในฐานะของผู้สถาปนา
สังฆกรรมจะเกิดได้ต้องใช้ อุโบสถนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด เพราะเราจะทำสังฆกรรมอันหนึ่งอันใดที่เกิดจากคณะสงฆ์ ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปเช่นเป็นต้นว่า <coughs> ทำการอุปสมบท หรือเรียกว่าหรือทอดผ้ากฐินทานต้องใช้ อุโบสถนี้เป็นจุดยืนคือทำสังฆกรรมเพราะที่นี้เป็นที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ ซึ่งตามพระราชบัญญัติหรือเรียกว่า พระพุทธบัญญัติของพระพุทธเจ้าเราจะทำที่ใดที่หนึ่งก็ย่อมจะได้อยู่เช่น เช่นแม่น้ำภูเขาศิลาป่าไม้หรือจอมปลวก ซึ่งเป็นของที่สมมุติให้เป็นที่เฉพาะสงฆ์สิ่งนั้นก็ย่อมทำสังฆกรรมได้ และในวันนี้เป็นที่น่าศรัทธาเลื่อมใสซึ่งมีมีแม่กองเงิน แซ่ลิมเป็นประธานที่ได้จัดการ ทำพิธีดังที่กล่าวแล้วคณะสงฆ์เป็นจำนวนสามร้อยกว่ารูป ตลอดจนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเห็นความสำคัญในเรื่องการก่อสร้าง อุโบสถจึงได้จัดพิธี ตามสังฆกรรมของพุทธบัญญัติของพระพุทธเจ้าเป็นที่น่าชื่นใจเพราะท่านทั้งหลายที่มาในวันนี้ทุกท่าน ที่ไม่ได้มาก็ดีได้ร่วมสร้างอุโบสถอย่างนี้ ต้องใช้เวลาพอสมควร แล้วก็ต้องใช้สรรพกำลังคือทรัพย์สินเงินทองฝากหวังไว้ในพระพุทธศาสนา แสดงให้เห็นว่าท่านผู้มีจิตศรัทธานั้นเป็นผู้มีศรัทธา รู้หน้าที่ปรารถนาดีและมีน้ำใจ คือศรัทธาสาธุปฏิทิตาศรัทธาตั้งมั่นยังประโยชน์ให้สำเร็จ อย่างอุโบสถนี้จะสำเร็จได้ต้องเป็นผู้มีศรัทธาสละทรัพย์สินเงินทองตามสมควรแก่กำลังของตน รู้หน้าที่ก็คือรู้หน้าที่ของพระพุทธศาสนามีความจำเป็นอย่างไรที่พระสงฆ์จะต้อง มาในวันนี้ก็คือทำสังฆกรรม ถ้าไม่ทำสังฆกรรมอย่างนี้เรียกว่า วิบัติก็คือทำอะไรก็ไม่เจริญหรือไม่ทำถูกต้องตามพระพุทธศาสนา และท่านทั้งหลายยังมีน้ำใจมีปรารถนาดีต่อพระพุทธศาสนา ไม่ใช่แต่มีศรัทธารู้หน้าที่ต้องมีน้ำใจด้วย คนเราต้องมีน้ำใจอบอ้อมอารีปรารถนาดีแต่พระพุทธศาสนาจึงเกิดขึ้นในวันนี้น่าชื่นใจ ซึ่งคุณแม่กองเงินตลอดจนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มาก็ดีไม่ได้มาก็ดีเป็นผู้มี น้ำใจอันใสสะอาดต่อพระพุทธศาสนา ก็น่าอนุโมทนาน่าชื่นใจขอ ท่านทั้งหลายจงได้รับบุญโดยพร้อมเพรียงกันทุกท่านทุกคนเทอญ
กว่าจะมีงานวันนี้นะ คุณแม่กับผมเนี่ยใช้เวลาประมาณสองเดือนเต็มๆนะครับมานั่งคอยดู ช่างต่างๆที่จะทำอุโบสถนะครับ ให้เร็วที่สุดภายในเดือนมกราเนี่ยครับที่ผ่านมาเพราะว่าเรามีเป้าหมายที่จะบวชพระทุกเดือนในวันที่สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับซึ่งคุณแม่เป็นเจ้าภาพมาสี่ปีย่างเข้าปีที่ห้านะครับก็อยากจะมีโอกาส ได้นั่งในโบสถ์มั่งเพราะว่าที่ผ่านมาสี่ปี เราไปบวชพระก็ไม่เคยมีโอกาสเข้าโบสถ์นะครับอันนี้เป็นความตั้งใจคุณแม่อยากจะให้โบสถ์เนี่ยเป็น ที่บวชพระรายเดือนด้วยแล้วก็นอกจากพระรายเดือนแล้วก็จะมีพระนานาชาติมาร่วมบวชร่วมกันที่นี่นะครับก็เป็นจากศูนย์ฝึกอบรมพุทธบุตรนานาชาตินะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามเป้าหมายที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ให้นโยบายไว้ว่าอยาก จะบวชพระนานาชาติรายเดือนก็จะได้บวชกันที่โบสถ์เนี่ยนะครับ ก็อีกหน่อยเราก็จะมีทั้งพระไทยและพระนานาชาติบวชกันทุกเดือนนะครับโบสถ์นี้ก็จะได้บุญบารมีกันทุกเดือนโยมที่ทำ ร่วมทำบุญมาก็จะได้บุญด้วยกันทุกเดือนนะครับเพราะว่าการบวชพระเนี่ยถือว่าเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนานะครับซึ่ง โยมแม่ก็ปิติ นะครับและมีความตั้งใจที่จะบวชเรื่อยๆไปนะครับ
ก็ได้เห็นถึงความ เจริญเติบโต ที่ อุบาสกอุบาสิกาและท่านเจ้าภาพ ได้ร่วมกัน นะครับในการสร้าง พระอุโบสถแห่งนี้เพื่อเป็นที่ อุปสมบทกุลบุตร และก็ทำพิธีกรรมทางศาสนา ทำสังฆกรรม อย่างสมบูรณ์แบบ ในการมาครั้งนี้ผมก็ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพกับคุณแม่กองเงิน แล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มใจอย่างมากในวันนี้ นับเป็นครั้งแรกในชีวิตของผม ที่ได้มีโอกาสได้เห็นการทำสังฆกรรม ที่กล่าวได้ว่า มีพระภิกษุสงฆ์มารวม ในอำเภอกบินทร์บุรีณพระอุโบสถแห่งนี้มากที่สุด ผมรู้สึกว่าการที่พุทธบุตรมารวมกัน และมีท่านเจ้าภาพมาร่วมกันสร้างพระอุโบสถในครั้งนี้ จะเป็นปฐมฤกษ์ปฐมชัย ในการบวชกุลบุตร จากทั่วโลก ที่ศรัทธาและประพฤติปฏิบัติ ตามคำสั่งสอนของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี และ หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี ที่ได้รู้จัก วิชาธรรมกาย และก็จะได้มาบวช เป็นกุลบุตร ได้มาเผยแพร่พระศาสนาใน ดินแดนแห่งนี้เป็นจำนวนมากในอนาคต จึงขอกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณพระภิกษุสงฆ์ที่มายังสถานที่นี้ และขออนุโมทนาบุญท่านเจ้าภาพ อันมีคุณแม่กองเงินและ บุตรธิดาของท่าน พร้อมทั้ง ท่านกัลยาณมิตรที่มาร่วม ในการกองการกุศลในครั้งนี้ขอขอบพระคุณอย่างยิ่ง และปลื้มใจอย่างยิ่งด้วยครับ
ความงดงามล้ำค่าของอุโบสถหลังนี้มิใช่เป็นเพียงสถาปัตยกรรมแบบไทยประยุกต์ที่มีการออกแบบยึดหลักความแข็งแรงคงทนเรียบง่ายสง่างามก่อสร้างด้วยความละเอียดและประณีตเท่านั้นแต่ทว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เกิดมาจากความตั้งใจที่จะธำรงรักษาไว้เพื่อความยั่งยืนสถาพรของบวรพระพุทธศาสนา เพราะจากนี้ไปอุโบสถหลังนี้จะสามารถสร้างศาสนทายาทที่ตั้งใจบวชสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาจำนวนนับร้อยนับพันรูปต่อปีจากโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนหรือพระธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทหมู่หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย ดังนั้นในฐานะของผู้สถาปนาย่อมเกิดประโยชน์สูงสุดทั้งในภพชาตินี้และภพชาติต่อๆไปตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
ชื่นใจเกิดมาชาตินี้ได้สร้างความดีเพิ่มบุญให้แก่ตน แม้ยากลำบากลำบน ก็สู้อดทนสร้างบารมี ความแก่ความชราไม่ต้องหามาเราได้ฟรีๆแต่การได้บารมี ไม่ได้ฟรีๆเราต้องลงทุน ทุกวันทุกวินาที คิดสร้างความดีมีแต่เรื่องทำบุญ บุญญาจึงได้เกื้อหนุน ช่วยค้ำจุนชีพให้สุขสบาย ปิติใจได้สร้างบารมี
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ปรารถนาจะร่วมสร้างศาสนสถาน ณ วัดหนองไผ่ล้อม อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า สาม สาม ห้า เก้า สี่ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่ทางรายการนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมสามารถแนะนำรายการมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง หนึ่ง เจ็ด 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 ศูนย์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ